สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูฝนอีกแล้วในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ ในภาคเช้าๆแบบนี้ วันนี้ตรงกับเช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ คุณครูขออนุญาตแชร์สกรีนเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะนำเสนอในสาระที่สองนะคะ สาระที่สองว่าด้วยเรื่องของการเขียน การเขียนที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือการเขียนอักษรย่อนั่นเองนะคะอ่าอักษรย่อคืออะไรนะคะ ตามความหมายเด็กๆ ความหมายคำว่าย่อคำว่าย่อแปลว่าอะไรนักเรียน คำว่าย่อแปลว่าอะไรลูก คำว่าย่อ คำว่าย่อแปลว่าอ่ะนักเรียนอะไรคะทำตัวย่อย่อลงหน่อยอ่ะคำว่าย่อคืออะไรเอ่ย ย่อคือ ย่อกับยืด มันจะเป็นคำตรงกันข้ามกันนะ ย่อตัวกับยืดตัว ย่อแปลว่าอะไรคะ ย่อแปลว่าอะไร ย่อตรงข้ามกับยืด ย่อตัวแปลว่า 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 แปลว่าสั้นลง แปลว่าหดลง ถ้ายืดตัวก็คือทำให้มันอะไรสูงขึ้นหรือทำให้มันขยายออก ดังนั้นอักษรย่อนะคะ ก็หมายถึงลักษณะของการเขียนย่อคำนะคะ ให้สั้นลงนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะอะไรคะ ประหยัดเวลาในการเขียน สามารถที่จะเขียนข้อความ หรือเขียนลักษณะของประโยคให้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้จะช่วยในส่วนของสาระที่สองของการเขียนนะคะ จะช่วยพัฒนาในเรื่องของการเขียนได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของอักษรย่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของอักษรย่อกันนะคะ ว่าอักษรย่อนั้นนะคะมีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ตัวอย่างของอักษรย่อนะคะ มีหลายประเภท มีหลายลักษณะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเค พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องอักษรย่อนั่นเองนะคะ อักษรย่อคืออะไรนะคะ อักษรย่อก็คือการเขียนย่อคำค่ะ ให้สั้นลงนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะคะกำกับเครื่องหมายวรรคตอนชนิดนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาคเห็นไหมคะ หรือที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายจุดนั่นเองนะคะกำกับเนาะด้านหลังของพยัญชนะนะคะ ที่เราต้องการเขียนให้เป็นอักษรย่อ เพื่อให้คำคำนั้นกลายเป็นลักษณะของคำอักษรย่อ เป็นลักษณะของการเขียนย่อคำให้สั้นลงนั่นเอง ลักษณะของการใช้ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูประเภทของอักษรย่อกันบ้าง แบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างอักษรย่อนะคะ จะแบ่งทั้งหมดออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คืออักษรย่อหนึ่งตัว ประเภทที่สองก็คืออักษรย่อสองตัว ประเภทที่สามอักษรย่อสามตัวและประเภทที่สี่ก็คืออักษรย่อสี่ตัวซึ่งแต่ละประเภทนี้นะคะก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างนะคะเรื่องของการใช้อักษรย่อแล้วก็ประโยชน์ของอักษรย่อกันนะคะว่าเมื่อเรานำเรื่องของอักษรย่อมาใช้แล้วเราได้ประโยชน์อะไรบ้างและลักษณะของความหมายของอักษรย่อนะคะที่ปรากฏในชีวิตประจำวันของเรามีมากมายคำยืดยาวเยอะแยะนะคะทีนี้ถามว่าเมื่อเราเขียนย่อนะคะเราจะสามารถเขียนย่อในลักษณะแบบใดได้บ้างเด็กๆต้องทำการศึกษาค้นคว้านะคะหมวดหมู่ของอักษรย่อนะคะเราก็จะทำเป็นหมวดหมู่ตั้งแต่หมวดกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนกับการเรียงลำดับคำตามพจนานุกรมเลยนะคะเด็กๆอ่าใครที่ยังไม่ได้ปิดไมค์รบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะก้าวหน้าปิดไมค์ด้วยค่ะ อ่ารบกวนเด็กๆปิดไมค์ด้วยนะคะเวลาคุณครูอัดวิดีโอเสียงมันเข้าวิดีโอนะลูก อ่าโอเคนะคะทีนี้เราจะไปดูกันต่อนะคะในส่วนของประเภทอักษรย่อเราเรียนรู้แล้วนะคะว่ามีสี่ประเภทแบ่งออกเป็นสี่ประเภทสี่ลักษณะนะคะทีนี้เราจะไปดูในส่วนของประโยชน์ของการใช้อักษรย่อกันบ้างนะคะว่าอักษรย่อนั้นใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะข้อหนึ่งประโยชน์ของอักษรย่อก็คือ ยังมีนักเรียนที่ยังเปิดไมค์อยู่นะคะตอนนี้เสียงเข้าวิดีโอคุณครูเช็คสิคะ ต่อนะคะขออนุญาต share screen ต่อ อ่ะเรามาดูในส่วนของประโยชน์ของอักษรย่อกันบ้างนะคะว่าอักษรย่อนั้นนะคะเราสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะอ่ะประโยชน์ของอักษรย่อก็คือข้อหนึ่งนะคะใช้เขียนกำกับคำนะคะคำคำนั้นให้อ่านสั้นลงนะคะสองนะคะสะดวกในการเขียนคำนะคะโดยที่ไม่ต้องเขียนคำยืดยาวนะคะข้อสามเราสามารถเขียนสื่อสารคำนั้นนะคะได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันใจนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของประโยชน์ของการใช้อักษรย่อนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะวันนี้เราจะไปดูตัวอย่างกันต่อวันนี้คุณครูนำตัวอย่างการใช้อักษรย่อมาให้เด็กๆดูนะคะอ่านี้ก็จะเป็นอักษรย่อนะคะแล้วก็ความหมายของเขานะคะจะแบ่งออกเป็นสองคอลัมน์ตารางที่หนึ่งคอลัมน์ที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของอักษรย่อค่ะโดยเราจะใช้เครื่องหมายมหัพภาคกำกับนะคะด้านหลังของพยัญชนะนะคะฝั่งขวามือก็จะเป็นความหมายของอักษรย่อนะคะว่าลักษณะของอักษรย่อแต่ละคำที่กำหนดมานั้นนะคะมีความหมายว่าอย่างไรบ้างเพื่อให้เราสามารถที่จะเขียนนะคะเกี่ยวกับอักษรย่อแล้วก็บอกความหมายของอักษรย่อได้อย่างถูกต้องนะคะเราไปดูกันเลยนะคะคำที่หนึ่งนะทททจุดนะคะตรงนี้เราอ่านว่าทททจุดนะคะคำว่าจุดในที่นี้ก็คือเครื่องหมายมหัพภาคนะคะย่อมาจากความหมายของคำว่าอะไรย่อมาจากความหมายของคำว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะข้อสองอย.จุดนะคะย่อมาจากองค์การอาหารและยาข้อสามรสพจุดนะคะย่อมาจากรับส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์ข้อสี่รดจุดนะคะย่อมาจากคำว่ารักษาดินแดน ข้อห้านะคะกฟผจุดนะคะย่อมาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ข้อหกครมจุดย่อมาจากคณะรัฐมนตรี ข้อเจ็ดขสมกจุดย่อมาจากองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพอันนี้จะเป็นตัวอักษรย่อสี่ตัวนะคะค่อนค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะคะแล้วก็ข้อแปดนะคะนจุดสจุดและพจุดย่อมาจากคำว่าหนังสือพิมพ์นะคะ ไปต่อนะคะอ่าปปปปชชจุดนะคะย่อมาจากคำว่าประชาชนข้อสิบนะคะผวจจุดย่อมาจากคำว่าผู้ว่าราชการจังหวัดพจุดรจุดบจุดย่อมาจากคำว่าพระราชบัญญัติมจุดรจุดวจุดย่อมาจากคำว่าหม่อมราชวงศ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวอย่างนะคะของการใช้อักษรย่อแต่ละประเภทเด็กๆจะเห็นได้ว่าลักษณะของการใช้อักษรย่อแต่ละประเภทนั้นนะคะมันจะมีหลายแบบหลายประเภทไล่ไปตั้งแต่อักษรย่อหนึ่งตัวอักษรย่อสองตัวแล้วก็อักษรย่อสามตัวนะคะเช่นทททจุดตรงนี้เป็นลักษณะของอักษรย่อกี่ตัวคะนักเรียน เป็นอักษรย่อกี่ตัวคะเท่าที่นักเรียนดู เป็นอักษรย่อกี่ตัว
สาม
สามครับ
อ่าสามตัวเก่งมากอยจุดละคะเป็นอักษรย่อกี่ตัวลูก
สองครับ
สองตัวรสพจุดย่อมาจากอักษรย่อกี่ตัวคะเนี่ยเป็นอักษรย่อกี่ตัว
สามครับ
สามตัว
สาม
รอดจุดย่อมาจากอักษรย่อกี่ตัว
สอง
สองตัวอ่าทีนี้อจุดย่อมาจากอะไรคะนักเรียนคำว่าอจุดย่อมาจากอะไรออ่างตัวเดียวแล้วก็มีจุดย่อมาจากคำว่าอะไรอจุดถ้าเป็นลักษณะของการเขียนจดหมายจะมีตอจุดอจุดจอจุดถ้าตอจุดย่อมาจากอะไรอักษรย่อหนึ่งตัวตอจุดย่อมาจากคำว่าเวลาเราเขียนจดหมายตอจุดย่อมาจากคำว่าตำบลอ่าถ้าอจุดล่ะคะย่อมาจากคำว่าอจุดย่อคำว่า
สองครับ
อำเภอจอจุดย่อมาจากคำว่า
จังหวัด
จังหวัดนะคะอันนั้นก็คือลักษณะตัวอย่างนะคะของอักษรย่อเนาะอ่ะโอเคเก่งมากนะคะอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะถามว่านอกเหนือจากนี้นะคะอักษรย่อมีอีกเยอะไหมเยอะนะคะไม่สามารถที่จะมาจำแนกแจกแจงได้ทั้งหมดนะคะทีนี้หลักการและวิธีการทำอย่างไรเราจึงจะสามารถเรียนรู้ในเรื่องของอักษรย่อได้อย่างดีเยี่ยมนะคะให้เด็กๆนะคะไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะในหมวดหมู่ของอักษรย่อในส่วนของพจนานุกรมจะมีบรรจุคำที่เป็นลักษณะหมวดหมู่ของอักษรย่อไล่ไปตั้งแต่หมวดกอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนกับพจนานุกรมนะคะในภาษาไทยนะลูกนะบางเล่มก็อาจจะมีแต่บางเล่มก็อาจจะไม่มีแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นในส่วนของพจนานุกรมนะคะฉบับนะคะกาญจนาภิเษกเล่มสีน้ำเงินจะบรรจุในส่วนของหมวดหมู่อักษรย่อกำกับไปด้วยนะคะนอกเหนือจากลักษณะของคำศัพท์ที่เป็นการเรียงลำดับตามคำตามพจนานุกรมแล้ว ก็ยังปรากฏในหมวดหมู่ของอักษรย่อให้เด็กๆสามารถที่จะค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆนะคะได้เขียนความหมายของอักษรย่อมีคำศัพท์มาทั้งหมดสิบคำวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆจดสาระสำคัญของอักษรย่อลงไปทั้งหมดสิบข้อสิบคำแล้วให้เด็กๆไปสืบค้นคว้านะคะไปค้นคว้าสืบค้นจากพจนานุกรมหรือจากสื่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะว่าอักษรย่อนะคะทั้งหมดสิบคำนี้นะคะที่คุณครูกำหนดให้ย่อมาจากคำว่าอะไรนะคะแล้วก็ให้เด็กๆเขียนความหมายนั้นลงไปในสมุดของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะอันนี้คืองานชิ้นที่หนึ่งนะหัวข้อนี้เนื่องจากว่าเป็นงานที่ค่อนข้างสำคัญอยู่นะคะคุณครูจะมีชิ้นงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะอ่าโอเคชิ้นงานของเด็กๆในวันนี้นะคะที่จะทำเพิ่มนอกเหนือจากแบบฝึกหัดไปแล้วนะคะก็จะให้เด็กๆทำทำเนียบอักษรย่อด้วยค่ะนักเรียนคะแนนเยอะนะทำทำเนียบอักษรย่อด้วยนะคะทำเนียบอักษรย่อคืออะไรคุณครูจะให้เด็กๆไปรวบรวมแหล่งที่มาของอักษรย่อพร้อมกับบอกความหมายนะคะว่าอักษรย่อที่เด็กๆเลือกเลือกเลือกมานั้นนะคะมันมีคำใดบ้างและแต่ละคำที่หนูเลือกมามีความหมายอะไรบ้างนะคะจะให้ทำเป็นลักษณะของทำเนียบอักษรย่อคนละ คนละ เอากี่คำดี เอาสิบหรือยี่สิบดีคะ สิบคำพอไหม เอาสิบคำก็พอเนาะโอเคไหมคะจะได้ไม่ต้องเป็นภาระงานเด็กๆมากเอาสิบคำก็พอค่ะพร้อมกับความหมายแต่ให้เด็กๆทำในกระดาษ เอ สี่ นะคะพับครึ่งทำเป็นเล่มเล็กนะคะใครที่สามารถที่จะทำได้มากกว่าสิบข้อก็สามารถทำได้แต่ขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าสิบข้อนะคะสิบข้อกำลังพอดีนะเพราะว่าเด็กๆก็ต้องทำงานอย่างอื่นด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะโอเคค่ะวันนี้นะคะบทเรียนออนไลน์นะคะเรื่องของอักษรย่อนะคะและการใช้อักษรย่อในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบคำอธิบายนะคะเรื่องอักษรย่อไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ